ดูนี่สิครับ นี่คือคลิปแรก ที่ผมลงไปเมื่อวาน เป็นเรือ ที่ล่มกับไม่ล่ม มี ดูดิคนดู100เป็นชีวิตแรก ที่ผมเห็นแบบเนี้ย คือแบบเนี่ยช่องผมมีแค่เนี้ย ผู้ติดตาม11มีคนดู100คิดเอาดิ เกินปุยมุย เนี่ยอันนี้ก็75เลยอันนี้ขอโทษนะ แต่มันมีอันหนึ่งเว้ยที่มันเหมือน มันน่าจะอันไหนสักอย่าง น่าจะคลิปเก่าๆอะครับ ลองเก่าสุดดิ โอ้ดูดิครับคนดูโคตรน้อยเลย โอ้ เกินปุยมุ้ยนี่คือชีวิตแรก ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ ให้กำลังใจผมทำคลิป คนดู101แล้วเย้ บ๊ายบายมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปตัดต่อให้